ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับ มาแบบไม่นัดหมายอีกแล้วนะครับ คิดจะมาก็มา
ก็มานั่งคิดๆดูแล้วก็คงมีหลายประเด็นที่อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราววงการมวยตอนนี้นะครับ
นะครับ
ซึ่ง ก็ดูแล้วก็ยากลำบากเหนื่อยหนักกันทุกๆคนนะครับ แต่ว่าเราลองมาร่วมกันวันนี้ถือว่าช่วยกันละกัน นะครับ ช่วยกันหาหนทางให้มันรอดกับวงการมวย
ก็เป็นอารมณ์เดียวกับทุกคนแหละครับ
ที่อยู่วงการมวยขนาดนี้ก็อยู่ในอารมณ์ที่ เคว้งคว้าง ห่อเหี่ยวไม่รู้จะ ทำอะไรในแต่ละวัน เพราะว่าจากที่เรามีงานกันทุกวัน7วันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าแฟนมวยเองก็ ใน7วันก็เตรียมตัวแล้วว่าวันนี้เราจะไปดูมวยที่ไหนจะไปดูมวยยังไงจะไปพร้อมกับใครตอนนี้แฟนๆมวยพี่ๆที่เป็นแฟนมวยทั้งหลายก็ อยู่บ้านนะครับไม่มีงานทำไม่มีมวยให้ดู นะครับนักมวยเองก็ ตอนนี้ก็ต่างคนก็กระจัดกระจายกัน ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า90%ตอนนี้ก็คือ ไม่ได้อยู่ค่ายมวยแล้ว นะครับ90%ตอนนี้ก็คือกระจัดกระจายกันกลับบ้านแล้วนะครับไปอยู่ตามที่ต่างๆบ้านแฟนบ้างบ้านที่ครอบครัวที่ต่างจังหวัดบ้างนะครับเทรนเนอร์เองก็ไม่มีงานทำนะครับเพราะว่าไม่มีรายการมวยให้ชก สนามมวยก็ถูกปิดแน่นอนทุกสนามณปัจจุบันนี้ นะครับ หัวหน้าคณะนะครับ ก็เริ่มมีข่าวนะครับหลายๆค่ายณวันนี้ก็ทยอยกันปิดตัวลง นะครับที่ผมตกใจมากๆก็คือเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าทางค่ายช.5 พยัคฆ์พี่ชาย สุโขทัยนะครับ ก็ ปิดตัวค่ายช.5 พยัคฆ์เป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากสิ่งที่รัฐบาลบอกมาก็คือเรากำลังจะได้กลับมาอีกครั้งก็คือในเดือนสิงหาคม
นะครับ What is
แต่สิ่งที่ กังวลมากๆคือผมเชื่อว่ามวยไทยจะอยู่ไม่รอดถึงสิงหาคม นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เราเห็นแหละนะครับค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ปิดแล้วขนาดค่ายใหญ่อย่างช.5 พยัคฆ์ยังไม่ไหว ต่อไปถ้าเดือนต่อไปเกิดเป็นพี่ยินดีล่ะ เดือนต่อไปเกิดเป็น ขออนุญาตนะครับจิตเมืองนนท์ล่ะ เป็น PK ล่ะ นี่ก็คือหมดแล้วนะวงการมวย หมดแล้วครับ ไม่มีแล้วถ้าเกิดค่ายมวยหลักๆเหล่านี้มัน ทยอยกันปิดตัวล่ะ นะครับ ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่น่าเป็นกังวลมากๆนะครับเพราะคนที่อยู่ณปัจจุบันก็แน่นอนแหละเขาก็อยู่ด้วยความ อดทน มาปีเศษๆแล้วนะครับ เราเจอ ปัญหาโควิดเนี่ยมาตั้งแต่มีนาคม นะครับมีนาคมปีที่แล้วนะครับ หลังจากมีนาคมเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาถึง เดือนพฤษภาคม1 ปีกับอีก2 เดือนที่เราเจอโควิดมา มวยไทยกระท่อนกระแท่นมา ใน1 ปี 2 เดือนผมเชื่อว่ามวยจัดได้ไม่เกิน 50% ก็คือ6 เดือนหรือ7 เดือนประมาณนี้ ที่เหลือก็โดนหยุดที่เหลือก็โดน ปิด นะครับ นี่คือสิ่งที่มัน เป็นปัญหาสิ่งที่มันเป็น ข้อคิดว่าเราจะเดินกันยังไงต่อไป2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามประสานงานเท่าที่จะทำได้ นะครับเท่าที่จะทำได้บอกความคืบหน้าไว้อย่างนี้แล้วกันว่าผมพยายามประสานงานเท่าที่จะทำได้อยู่ พอสมควรโทรหาผู้ใหญ่หลายๆท่าน ปัญหาณวันนี้ครับ สิ่งเดียวที่เราจะกลับมาแบบ ปลอดภัยที่สุดสิ่งที่เรากำลังจะ ผ่านกับวิกฤตนี้ไปได้มีอย่างเดียวครับนั่นคือการฉีดวัคซีน นักมวยต้องได้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด ต้องฉีดให้ได้ภายในเดือนมิถุนายน ซึ่ง กีฬาอื่นๆนะครับอย่างเช่นนักฟุตบอลเท่าที่ผมทราบนักฟุตบอลที่อยู่ในภายใต้ของสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้ฉีดกันทุกทีมตั้งแต่ไทยพรีเมียร์ลีกยันฟุตบอลสมัครเล่น ทุกทีมทุกคนได้มีโอกาสจะฉีดวัคซีนแล้ว แต่สิ่งที่มันเป็นความห่วยแตกของวงการมวยก็คือ เราไม่มีใครที่จะเข้าไปประสานงานในส่วนนี้เลย นะครับ เราปล่อยให้มันเป็นไปแบบเนี้ยมา นานมากๆแล้วพอเจอโควิดเราก็จะยิ่งเจอปัญหาเลยว่าวงการมวยมันขาดจริงๆนะครับมันขาดจริงๆขาดคนที่จะเข้ามา เป็นคนประสานงานเชื่อมต่อระหว่างภาครัฐกับภาควงการมวยเนี่ย อุ้ยหลุดเมื่อกี้มัน กระตุกไปนิดนึงนะครับกระตุกไปนิดนึงขอโทษดี นะครับกระตุกกลับมาแล้วนะครับ ก็ วงการมวยอย่างที่บอกครับมันขาดคนที่จะเชื่อมต่อระหว่างภาครัฐกับภาควงการมวย นะครับ ถึงแม้ว่า เราจะกลับมาได้ภายในเดือนหน้าเลยก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาต่อไปครับ ผมจะบอกแบบนี้เลยว่าถ้าเรากลับมาโดยที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาก็จะสั่งเราปิดได้เมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่าคิดมากว่าเราจะ เราจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ ภายในช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามประสานหลายๆคน ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีข่าวดี นะครับไม่ต้องเอาผลงานกันหรอกครับใครเป็นคนเอามาได้ก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยวงการมวยเท่านั้นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ตอนนี้ก็ เริ่มมีผู้ใหญ่ออกมาแล้วเริ่มมีผู้ใหญ่หลายๆคนเริ่ม รู้สึกแล้วว่าวงการมวยเดือดร้อนเริ่มออกมากระเตื้องกระตุ้นตัวเองบ้างแล้วนะครับ แต่ว่า ใครเอามาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับไม่ต้องมา อวดกันหรอกว่าเป็นผลงานของใคร ผมว่าเป็นใครช่วยกันทำงานนี้ได้ให้มันสำเร็จ นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อวงการมวยมากๆยิมมวยที่ภูเก็ตสั่งปิดมาจะเดือนนึงแล้วครับสิ้นเดือนนี้ไม่รู้ว่าจะได้เปิดเปล่าเช่าที่เขาก็ต้องจ่ายค่าที่เครียดหนักตอนนี้นะครับโอเลดง ก็เจอสภาพเดียวกันเนี่ยแหละครับ นะครับสภาพเดียวกันหลายๆทุกค่ายทุกคนนะครับ ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่เจอสภาพเดียวกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะบอกก็คือ เราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันออกมา เรียกร้องขอวัคซีนให้กับวงการมวย เหมือนที่นักกีฬาประเภทอื่นๆเขาได้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟุตบอลได้แล้ววอลเลย์บอลได้แล้ว นะครับ ดังนั้นแล้ว เราต้องออกมาเรียกร้องครับ วิธีการไม่ยากเลยครับ จัดฉีดกันที่สนามมวยเนี่ยแหละ ลุมพินีราชดำเนินสนามมวยรังสิต นะครับใครสะดวกตรงไหน3ที่นี้ก็ไปกัน ฉีดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะฉีดได้ นะครับ ถ้าเราทำได้วงการมวยก็จะกลับมาได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เรายังไม่ทำเรายังไม่ร่วมกันออกมา เรียกร้องตรงนี้ สิงหาคม รอกันไหวไหมครับ ถ้าถึงสิงหาคมผมบอกเลยว่ามันถึงเวลาที่เราต้องคิดทบทวนกันแล้วว่า จะอยู่กันยังไงตอนนี้วงการมวยเงียบมากเลยครับเงียบ เงียบเป็นเป่าสากเลย นะครับไม่มีใครออกมาพูดอะไรไม่มีใครออกมา มี action อะไรเลย นะครับมีแต่ผมเนี่ยแหละ เปล่าเปล่าเปล่าอยู่ทุกๆวันนะครับ นั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมกันออกมาพูดออกมาแสดงออกออกมาแสดงความต้องการ ออกมาวิงวอน ให้เราได้ฉีดวัคซีนกันเถอะนะครับ เนี่ยติ๊บก็บอกว่ากำลังจะได้ฉีดวัคซีนแล้วในฐานะนักฟุตบอลของทีมมินบุรีนะครับซึ่งมินบุรีเองเป็นทีมฟุตบอลในอเมเจอร์นะเท่าที่ผมทราบ เขายังได้ฉีดเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าในวงการมวยไทยเราขอไม่เกิน 10,000 ถึง 20,000 โดสหรอกครับ นะครับแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยนำพาให้วงการมวยมันเดินต่อไป นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ฉีดกันผมว่าอยากให้ทุกคนได้ไปฉีดตอนที่ปัญหาคือวัคซีนครับวัคซีนอย่างเดียว นะครับ ผู้ใหญ่ในสมาคมนอนหลับลงได้ยังไงลูกๆพี่ๆน้องๆจะอดตาย ไม่ว่าจะทาง เรื่องการประกอบอาชีพและเรื่องโรคระบาดนะครับ มันก็เป็นแบบนี้มา30ปีแล้วนะครับ ก็30ปีเต็มๆแล้วที่เราอยู่แบบนี้กันมา ผมว่าการเมืองเนี่ยยังดีนะ เราบ่นกันเรื่องแค่7ปี7ปีเนี่ยเราบ่นกันมาไม่รู้นานเท่าไหร่ละ แต่วงการมวยเนี่ย30ปีแล้วครับ นะครับ30ปีที่เราอยู่กันมาแบบเนี้ยนะครับ แล้วพอเจอปัญหาแบบเนี้ยเป็นไงครับ ผมว่าหนักกว่าการเมืองนะวงการมวยอ่ะ นะครับไม่มีใครออกมาช่วยอะไรกันเลย ทุกคนต่าง save ตัวเองกันหมด นะครับ save ตัวเองพยายาม ปกป้องตัวเองป้องกันตัวเอง นะครับ ไม่มีใครคิดถึงส่วนรวมเลยว่าเฮ้ยส่วนรวมมันจะเป็นยังไงนักมวยมันจะตายไหมนักมวยมันจะอยู่ได้หรือเปล่า นะครับ นักมวยวันนี้น่าสงสารที่สุด ยิ่งนักมวยต่างจังหวัดนะ1 ปีกับอีก2 เดือนที่มันไม่มีมวยภูธรไม่มีรายการมวยต่างจังหวัดนักมวยดาวรุ่งไม่เกิดเลยครับ วงจรมวยภูธรเนี่ยมันถูกตัดไปปีกว่าแล้ว นะครับวงจรของมวยภูธรมันถูกตัดไปปีกว่าแล้ว หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเราหามวยช้างเผือกจากต่างจังหวัดได้ทุกปีทุกปีถูกไหมครับ แต่ว่าวงจรมวยมันผ่านมาปีกับอีก2 เดือนที่ไม่มีมวยดาวรุ่งขึ้นมาเลย ขึ้นมาก็ขึ้นมาน้อยมาก เพราะวงจรมันถูกตัดไปทั้งหมด มวยภูธรไม่ได้จัดผมถึงย้ำว่าทำไมผมถึงออกมาต่อสู้เรื่องมวยภูธรตลอดทำไมมวยภูธรถึงต้องได้จัด มวยภูธร1 ปีกับอีก2 เดือนครับที่มันไม่ได้จัดแล้วมันทำให้ ทุกอย่างมันมารวมกระจุกอยู่ในกรุงเทพพื้นที่ในกรุงเทพมันก็ไม่ได้มีเหมือนในอดีต นะครับรายการมวยมีทุกวันก็จริงแต่รายการมวยตอนนี้มันกลายเป็นปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของมวยทีวีไปหมดแล้ว นะครับ มวยทีวีก็ไม่จำเป็นต้องมี10 คู่ เหมือนในอดีต ในอดีตเรามีมวยวันละ10 คู่ปัจจุบันเรามีมวยเหลือแค่วันละ4 คู่5 คู่6 คู่แล้วแต่ พื้นที่มันก็น้อยลง นะครับ ทางจังหวัดภูเก็ตมีวัคซีนนักมวยในค่ายเลยจะได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ครับโอ้ดีใจด้วยครับดีใจครับพี่หนุ่มครับ ก็ถ้าเกิดได้ฉีดกันเร็วมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับกับวงการมวยผมว่าภูเก็ตตอนนี้เขานำร่องแล้วว่าจะให้ฉีดทั้งหมดทั้งจังหวัดเพื่อจะเปิด จังหวัดให้ได้ภายในเดือนกรกฎาคม นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นห่วงนักมวยในกรุงเทพเนี่ยแหละที่มันยังหาวัคซีนมาฉีดไม่ได้ นั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าวันนี้ผมอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องกันออกมาแสดงออก เราไม่ต้องกลัวหรอกครับผมว่าแสดงออกในสิ่งที่มันถูกต้อง เราต้องแสดงออกในสิ่งที่เราต้องการถ้าเกิดเราไม่แสดงออกเราไม่พูดเรายังกลัวเรายังเงียบ มันจะตายทั้งวงการนะครับ ผมคนเดียวไม่พอนะผมบอกเลยคนเดียวไม่พอหรอกผมจะเอาอะไรกับกำลังอะไรไปสู้ กับเขาได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราร่วมมือกันเรา มัดรวมกันให้แน่นๆแล้วออกไปสู้กับเขาเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆอย่าเรียกว่าสู้เลยออกไป แสดงความต้องการแสดงเจตจำนงที่เราอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า รัฐเขาไม่ใจร้ายกับเราหรอกยังไงเขาก็ต้องช่วยเหลือเรา นะครับอย่ามามองเลยโอ้ยวงการมวยมันเป็นต้นเหตุของโควิดรอบแรก จริงๆแล้วจนถึงตอนนี้แล้วผมว่า ทุกคนนะครับคือสาเหตุกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่ นะครับ ทุกคน มีสิทธิ์ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันหมดแหละ นะครับในเมื่อเราอยู่ประเทศไทยรอบนี้มวยไทยก็ไม่เกี่ยวรอบที่ผ่านมามวยไทยก็ไม่เกี่ยวแต่โดนหยุด เราก็รับผิดชอบร่วมกับสังคมถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน ไม่ใช่แค่วงการมวยหรอกที่จะบอกว่าวงการมวยไม่ควรได้วัคซีน ผมว่าพูดแบบนี้มันเห็นแก่ตัวเกินไปนะ พูดแบบนี้มันดูแล้วมันดูแล้วไม่ดีเลย นะครับเพราะยังไงวงการมวยมันก็คือวงการของพวกเราคนไทยนั่นแหละ มีผู้ใหญ่บางคนบอกว่าวงการมวยเนี่ยเอาไปก็เพื่อไปตอบสนองพวกเซียนพนัน เอาไปตอบสนองพวกคนเล่นการพนัน ผมว่าทุกกีฬาแหละครับมันก็มีทั้งจุดขาวจุดดำทั้งนั้นแหละ นะครับ กีฬาฟุตบอลมันก็มีจุดขาวจุดดำ ฟุตบอลไม่เล่นกันเหรอครับฟุตบอลก็เล่น แต่มวยไทยเล่นถูกกฎหมายมันเลยถูกเปิดหน้าไงฟุตบอลมันเล่นแบบผิดกฎหมายมันเลยไม่ถูกพูดถึง แต่ถามว่าบอลไทยเล่นไหมเล่น นะครับ ได้เสียด้วย นะครับ แล้ว อย่าไปมองเรื่องว่าโอ้ยมันเป็นจุดดำเป็นเรื่องเทาๆ ทุกวงการมันมีความเทามีความดำทั้งนั้นแหละครับ แต่เรามองถึงความสำคัญว่า เด็กนักมวยนะวันนี้มันเป็นเด็กที่ในกลุ่มของคนรากหญ้าในกลุ่มของคนที่เขาลำบาก ในกลุ่มของคนที่เขาขาดแคลน นะครับนักมวยไม่มีคนไหนที่เป็นนักมวยที่ มีอาชีพหรือมีฐานะที่บ้านร่ำรวยแล้วมาต่อยมวย ทุกคนมาจากความลำบากความยากจนทั้งนั้นแหละ แล้วก็สุดท้ายก็มาเลือกอาชีพนักมวยเป็นอาชีพในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แล้ววันนี้เขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยอาชีพของเขาไม่ได้ แล้วเขาไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยในช่วงเวลา1ปี2เดือนที่ผ่านมา ย้ำนะครับ1ปีที่2เดือนเราไม่1ปีกับ2เดือนเราไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลย เงินเยียวยาที่กกท.บอกจะให้เราก็ไม่ได้ นะครับเงินเยียวยาภาครัฐอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างที่ตอนนั้นได้มาคนละ 3,000 5,000 น่ะ แล้วผมถามว่ามันพอยาไส้ไหมกับปีกับ2เดือนเนี่ย นะครับมันไม่พอหรอก ดังนั้นแล้วเนี่ย มันจะทำได้อย่างเดียวคือให้เราได้มีโอกาสทำมาหากิน ในสัมมาอาชีพของเราเท่านั้นเอง นะครับนั่นคือทางรอดของมวยไทย นะครับ ช่วงเวลานี้มันเหมือนกับคน ผู้ใหญ่วงการมวยเงียบอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยจะออกมาเสนอหน้าตอนงานใกล้จะสำเร็จตั้งแต่โควิดซีซั่นแรกแล้วเห็นอยู่ไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร นะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพเดียวกัน นะครับพี่อาลี นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพเดียวกันแหละว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน นะครับมันก็เป็นเรื่องจริงที่มันทุกคนเห็นภาพนะครับว่าใครทำอะไรอยู่ นะครับ อยู่ตรงไหนยังไงทำอะไรเพื่อใคร เพื่อตัวเองหรือเพื่อใครนะครับ ทำไม ผมบอกตรงๆช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็ถูกผู้ใหญ่เหล่านั้นเขาหมั่นไส้นะ ว่าอุ๊ยไอเด็กนี่แม่งมึงอยากดังแน่เลยมึงหิวแสงแน่เลยมึงนู่นนี่นั่นแน่เลย แต่ผมว่าทุกครั้งที่ผมออกมาเนี่ยมันคือผลดีกับวงการมวยทุกครั้งนะครับ ไม่มีครั้งไหนที่ผมออกมาแล้ว ผมทำให้วงการมวยไทยตกต่ำลง ตั้งแต่มวย จัดไม่ได้ก็ขอให้จัดมาได้ เรื่องเงินเยียวยาผมก็ทวงถามไปทางกกท. เรื่องมวยไม่มีคนดูก็ขอให้มีคนดู นะครับ ทุกๆเรื่องแหละที่ออกมามันคือประโยชน์ของคนส่วนรวมทั้งนั้น นะครับทำให้ได้อย่างผมหรือเปล่าถ้าทำไม่ได้เราก็อย่าไปอิจฉาเด็กมันเลยอันนี้พูดจริงๆนะ อย่าอิจฉากันเลยบางทีบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าบางทีท่านไม่ทำอ่ะท่านไม่ทำผมก็ต้องทำอ่ะ แล้วเวลาผมทำท่านก็ไม่ชอบ แล้วผมควรทำไงผมต้องอยู่เฉยๆนั่งพับเพียบ กราบกรานกันต่อไปวงการมวยถึงจะไปกันต่อได้หรือยังไง นะครับ นะครับสงสารนักมวยครับวันนี้สงสารนักมวยจริงๆนะครับ ก็มันหมดเวลาที่จะต้องกลัวกันแล้วครับผมบอกแล้วไงครับวงการมวยไทยเนี่ยมันน่าช้ำใจ ยิ่งกว่าวงการเมือง การเมืองของเขาการเมืองเนี่ยแค่7 ปีนะครับวงการมวยไทย30 ปีแล้ว นะครับ30 ปีที่อยู่กันมาแบบนี้ นะครับ ถ้าพวกเราอยากอยู่กันต่อไป ก็ทนต่อไปครับแต่ผมทนไม่ได้แล้ว นะครับเพราะผมรู้สึกว่า ผมลำบากเกินที่จะต้องทนแล้วนะครับใครทนได้ก็ทนไปแต่ผมทนไม่ได้แล้วนะครับ การเมือง7 ปีของผมวงการมวย30 ปีทนกันมาได้ยังไงยังไม่เข้าใจ นะครับ ข้าราชการและผู้มีอำนาจรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเกินไปครับไม่ต้องห่วงความไม่ห่วงความเดือดร้อนของคนอื่น ก็นั่นแหละครับผมก็เชื่อว่าปัญหาตอนนี้มันเดือดร้อนกันทุกคนทุกสังคมครับพี่เอ๋มันเดือดร้อนกันหมดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมไหนแต่ว่าสังคมมวยมันจะเดือดร้อนหนักกว่าสังคมอื่นหน่อยเพราะว่าต้นทุนในชีวิตของนักมวยมันต่ำ คนวงการมวยเนี่ยมันเป็นคนรวยไม่จริง นะครับคนวงการมวยเป็นคนรวยไม่จริงครับคนวงการมวยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสี่ยปลอมทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งตัวผมเองนะก็ถือว่าเป็นเสี่ยปลอม คำว่าเสี่ยนี่คือ ถ้าเกิดระดับ อย่างเสี่ยเจริญอย่างเงี้ยเบียร์ช้างเงี้ยเสี่ยตัวจริง นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเสี่ยแต่อย่างพวกผมมันเสี่ยปลอม หาเช้ากินค่ำ นะครับ ผมก็พอมีพอกินเท่านั้นเองไม่ได้โอ้โหไม่ใช่เป็นเสี่ยที่แบบ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็สบายไม่ใช่นะครับ วงการมวยเราเสี่ยปลอมครับผมบอกเลยแต่ว่าทุกคนถูกโปรโมทให้เป็นเสี่ยหมด มันก็แปลก นะครับว่าทำไมเขาถึงมีค่านิยมแบบนั้นว่าทุกคนถูกโปรโมทให้คนในวงการมวยทุกคนเป็นเสี่ย นะครับทั้งที่ ผมว่าพวกเราไม่ใช่เสี่ยจริงอ่ะ เสี่ยจริงมันต้องไม่ออกมาเดือดร้อนแบบนี้ ถูกไหมครับ ก็ต้องอดทน สู้กันต่อไปทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ นะครับ ทางรอดเดียวผมบอกแล้วทางรอดเดียวของวงการมวยณปัจจุบันนี้นะ ทางรอดเดียวก็คือ ต้องฉีดวัคซีน นักมวย หัวหน้าคณะเทรนเนอร์ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดกรรมการ นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในที่จะเข้าไปดูมวยในสนามมวยแฟนมวย ถ้าฉีดวัคซีนแล้ว ผมเชื่อว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจัดมวยไม่ได้ นะครับ ในเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันหมู่กันแล้วนะครับทุกคนที่เข้าสนามมวยมีภูมิคุ้มกันกันแล้วยิ่งวงการมวยเนี่ยเคยติดมาเยอะๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวเหมือนวงการอื่นนะ วงการอื่นเนี่ยเขาน่ากลัวกว่าเราเยอะนะครับ จริงๆอ่ะผมเนี่ยนะ อยากจะช่วยนะ แต่ช่วยไม่ไหวรอบเนี้ยพูดตรงๆเลยนะ ผมอยากจะช่วย ครอบครัวผมมากเลย ค่ายมวยผมนักมวยของผมในสังกัดผมแต่ผมไม่รู้จะช่วยยังไงอันนี้ผมพูดตรงๆแบบตรงไปตรงมาเลย หมดปัญญาจะช่วยจริงๆครับ ไม่รู้จะหาหนทางไหนมาช่วยเพราะลำพังเองเราก็มีภาระที่ต้องดูแลนักมวยของเราเรามีภาระที่ต้องดูแลบริษัทเรามีภาระที่ต้องดูแลลูกน้องในออฟฟิศ นี่ก็ภาระหนักพอสมควรแล้ว นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันดีกับสถานการณ์ณตอนนี้ นะครับ แล้วเรายิ่งเราเป็นองค์กรเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับมวยไทยอย่างเดียวมวยสากลอย่างเดียวเรื่องมวยอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีอาชีพอื่นมารองรับเนี่ย มันก็เลยทำให้มันเป็นประเด็นที่ทำให้ ก็หนักหนามากๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการอย่างผมนะผมถือว่าเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่ง นะครับก็หนักหนาสาหัส นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า ไม่รู้จะเยียวยาตัวเองตอนนี้ต้องเยียวยาตัวเองก่อน ก่อนจะไปเยียวยาคนอื่นเขา นะครับ ช่วยคนอื่นไม่ไหวแล้วจริงๆตอนนี้ไม่รู้จะช่วยยังไง อันนี้จะพูดแบบตรงๆแบบไม่อายเลยนะ งวดนี้3ตัวตรงครับพี่อ่ะ ขอ3ตัวตรง ขอหวยหน่อย
982
982 982 ถ้าเกิดถูกมานี่โอ้โห ได้เปิดสำนัก 982 นะครับ เทรนเนอร์ตอนนี้ก็ลำบากกันกลับบ้านกันหมดแล้วนักมวยก็กลับบ้านกันหมดของผมนี่กลับบ้านตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วละ นะครับ ให้ตังค์กันไปแล้วก็ให้กลับบ้านกันทุกคน นะครับ เงินเดือนของเทรนเนอร์ก็ยังจ่ายอยู่แต่จ่ายได้แค่ 70% จ่ายได้ไม่ครบ 100% ละเพราะว่าตอนนี้ก็เทรนเนอร์13 คนสิทธิ์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มาบ่นๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ขั้นตอนการกลับมาก็อย่างที่บอกนะครับ ผมอยากให้วันนี้พอฟังไลฟ์ผมเสร็จแล้ว เรารวมพลังกันนะครับ เอาแค่ว่าตอนนี้ผมว่าประสานเรื่องวัคซีนกันมาให้ได้ก่อน วัคซีนฉีดให้ได้ก่อนถ้าวัคซีนฉีดได้มันก็นับ2ต่อไปได้ถ้าเรื่องวัคซีนฉีดไม่ได้นะ นั่นแหละสิงหาคมนะครับถ้าฉีดได้กรกฎาคมมีความหวังครับ ถ้าฉีดได้ภายในมิถุนายนนะกรกฎาคมมีความหวังที่มวยจะกลับมา ถ้าฉีดเมื่อไหร่ปั๊บผมออกรายการเลยศุกร์แรกของเดือนกรกฎาคม True for You มวยมันวันศุกร์ผมออกรายการแน่นอน นะครับถ้าฉีดวัคซีนได้นะ กรกฎาคมเราได้ออกรายการแน่ๆแต่ว่าถ้าเกิดฉีดไม่ได้โอ้มองภาพไม่ออกแล้วจะไปกันยังไงต่อ นะครับ หวังว่าจะฉีดได้ตอนนี้ผมรอข่าวอีกสักวันสองวันเนี่ยผมประสานไปแล้วล่ะ ประสานไปแล้วผู้ใหญ่หลายคนนะตอนนี้นะครับประสานไปแล้วแล้วมีโอกาสมีความหวังมีแนวโน้มที่ดีนะครับว่าเราจะได้มีโอกาสฉีดวัคซีนกันนะครับอยากให้นักมวยได้ฉีดอยากให้ทุกคนได้ฉีด
แล้วก็ ช่วยกัน
นะครับเรื่องวัคซีนช่วยกันออกมาพูดช่วยกันออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับเราจะได้มีวัคซีนฉีดกันเร็วๆนะครับโอเควันนี้ไปแล้วนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน Good night ครับสวัสดีครับ